สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พอดีว่ากำลังสิกลับแล้วไปเปิดอันตู้เย็นเห็นอัน ตั้งแต่มื้อวันศุกร์พากันปาดอันนี้ไว้ มะม่วง มะม่วงมันสิเป็นลูกจังซี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง อึ๊บ นี่นะ ปาด ห่อรสดี <laughs> โอ้โห จะให้ดูว่ามันเป็นลูกยังไงเนาะ ลูกมะม่วง นี่ เป็นลูกจังซี่ ออกสีม่วงๆ จังซี่ เป็นลูกแบบนี้นะคะ แม่หอมลาวเอามา แล้วก็อันนี้เป็นลูกยาวๆ ก็จะให้เบิ่ง รู้บ่เพิ่นว่าบักม่วงอีหยัง แม่หอมลาวบอก ลาวบอก P'TEM ลาวถือมา เต็ม ลาวว่าแม่ได้มะม่วงอันนี้ มะม่วงพันธุ์พระเวสสันดร เพิ่นว่า มหาชนกหั้นนะพี่น้องจ๋า พันธุ์พระเวสสันดรลาวว่า นั่นล่ะ เดือนกุมภาลาวก็มี 30 มื้อ ลาวลง ลาวไปลงเวลามันเหลือแผ่นสุดท้ายพอดี แล้วมันเศษหั้นนะ มันต้องปริ้น P'TEM จะปริ้นหน้าหลัง 15 แผ่นเนาะ พอดีมันมี 29 วันเนาะ ก็เลยปริ้นหน้าหลัง 15 แผ่น มันก็เลยเกินไปหน้าหนึ่งหั้นนะ ลาวก็ลงเลยวันที่ 30 แล้วอะ มันกรอบนะคะทุกคนคะ นี่ มันกรอบมากเลยนะ นี่ แจ่วแบบอันนี้เนาะ แช่แข็งหั้นนะ แจ่วแช่แข็งนะ มาเหือ แล้วก็คาถุงเบิดเนาะ ฮะ ข้าวเที่ยง กินแล้วได้จังมา กินข้าวเที่ยงแล้วจังมา แต่คือทรงเป็นสีหิวข้าวอะ ทรมานกับฟัน เพราะว่าหยัง เพราะว่าเวลาเคี้ยวหยัง มันสิลงไปค้างอยู่แล้วมันก็สิบ่สามารถเอาลิ้นเขี่ยขึ้นมาได้ มันสิดังควบเคียบควบเคียบแน่เนาะ มันเหนียว พี่เต็มมันบ่อยากจับถ้วย สุดยอด พี่เต็มสิเป็นแบบ ถ้าส้มหรือเผ็ดนี่สิเฮ็ดปากติ่งตับตับตับ ต้องขออภัย ฟังจากเสียงเคี้ยวเลย คือบ่ส้ม สิเบิดละ กรอบ ทานมาเหี่ยวแล้วนะ พริกเกลือน้องทราย บ่ต้องพูดถึง รุ่นนี้ รุ่นบ่มีน้ำตาล มีแต่ผงชูรสกับเกลือ ถ้ามะม่วงน้อยจั่งซี้มันต้องเป็นแจ่วน้ำตาลเนาะ สุดยอด ถึงหน้าตามันจะไม่น่ากินแล้ว แต่ความสุดยอดมันไม่ต้องพูดถึง กรอบทะลุจอ รุ่นแบบบ่ต้องใส่ไมค์ก็ได้ ส่วง ชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้เลย ขนาดฟันจัดเนี่ย ยังอยู่ มื้ออื่นสิเฮ็ดแจ่วมาแต่เฮือน สุดยอด จักโมงแล้วพี่น้อง ตอนนี้ ไม่ผงชูรส กินน้ำมันบ่เป็นดอกแบบเนี้ย มันคุยกินได้เนี่ย ถ้ามันเป็นพริกป่นแค่อยู่นี่ บักพริกแห้งละตำหั้นนะ มันเฮ็ดให้ส้ม ชิ้นสุดท้าย บ่ไหวกับแจ่วน้องชาย กินจั่งซี้ถ้าย้านเจ็บท้อง อย่ากินน้ำเย็นเนาะพี่น้องจ๋า กินน้ำเย็นนะคะ พี่เต็มจะชงอัน ชงโอวัลติน 3 โมงแล้ว สะใจ เอาส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องจ๋า กินบักม่วงจนเบิดจานนะคะ กินบักม่วงคนเดียวจนเบิดจานอันนั้น มันกรอบ มันจะกรอบ มันจะบ่คือบักม่วงอื่น แซ่บกว่าอันบักม่วงเบา บักม่วงอิหยังอันนั้นอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ จะมาเจอกันคลิปต่อไปครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว บ๊ายบาย